RTX 3070 Ti เทียบกับ GTX 1060 แบบ6กิกนะครับ ก็ขนาดต่างกันเยอะเลยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เมื่อเทคโนโลยีสัก 4-5 ปีที่แล้ว อันนี้คือ สดๆร้อนๆเลยนะครับ ครับผมก็ได้รับพัสดุการ์ดจอแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำการแกะให้ดูนะครับ อันนี้คือ การ์ดจอ RTX 3070 Ti นะครับ เดี๋ยวไปดูสภาพข้างในกันนะครับ โอ้ นะครับ แกะกล่องแล้วสภาพปลอดภัยไม่มีปัญหานะครับ สั่งจากร้าน เชียงรายเทคโนคอมนะครับ เรียบร้อยพัสดุไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวแกะดูนะครับ การบล็อก เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวทำการ unbox ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมแกะแล้วก็ใช้งาน render ภาพบ้านเลยนะครับก็จะเป็น RTX 3070 Ti OC 8 GB GDDR 6X นะครับ เดี๋ยวดูหน้าตาของจริงนะครับ แทนแทน นะครับ ค่อยหยิบนะครับ โหน้ำหนักประมาณสักน่าจะ1 กิโลได้ แค่แดงนี่นะครับ ก็คือ GeForce RTX 3070 Ti ได้ราคาพิเศษจาก 7.7 นะครับ ดู body ครับ นะครับเห็นไหมครับ พัดลม3ใบนะครับ ดีไซน์ รุ่น TUF นะครับ ดีไซน์แบบ military grade นะครับ ก็ ตัวนี้ ไม่แน่ใจว่าเป็นแบบ ดีไซน์ภายนอกนะครับ ชิปเซ็ต นะครับหุ้มซีลตัวอันนี้มาอย่างดีนะครับ ป้องกัน รอยขีดข่วนนะครับพัดลม เดี๋ยวจะมาลองทำการทดสอบดูนะครับอันนี้เรียบร้อยครับ นะครับ นี่เป็นการเปรียบเทียบขนาดของ RTX 3070 Ti เทียบกับ GTX 1060 แบบ6กิกนะครับ ก็ขนาดต่างกันเยอะเลยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เมื่อเทคโนโลยีสัก 4-5 ปีที่แล้ว อันนี้คือ สดๆร้อนๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะทำการติดตั้ง ไปยัง คอมพิวเตอร์นะครับ ติดตั้งเข้าไปยังตัวนี้ นะครับ โอ้ใส่ได้ไหมเนี่ย พอดีเปี้ยเลยนะฮะเดี๋ยวติดตั้งเสร็จจะถ่ายรูปให้ดูนะครับ คราวนี้การ์ดจอก็ทำงานแล้วนะครับ ตอนนี้ประกอบไปแล้ว มีไฟด้วยแล้วก็ ร้อนเหมือนกันครับเอามือแตะดูร้อนอยู่ ก็ อันนี้เป็นหน้าตาภายนอกของ RTX 3070 Ti นะครับเดี๋ยวมาดูที่หน้าจอครับ เมื่อกี้ก็จัดเอฟเฟกต์ พอสมควรนะครับก็โหลดเลยแหละใส่เอฟเฟกต์ Lighting หลายๆนะครับ เห็นว่าการ์ดจอ ทำงานอยู่ประมาณ 70-100% ตลอดนะครับอันนี้ Render ไฟล์ประมาณ ไฟล์ไซส์ใหญ่สุดนะครับ โปสเตอร์ขนาด 7,680 นะครับใช้เวลาประมาณ 8 นาที นะครับ ก็ แรงได้ใจนะครับ 3070 Ti ก็ใช้ช่องประมาณ 2.7 ช่อง ต้องถอดอุปกรณ์ออกทั้งหมดนะครับ จับดูร้อนไหม ร้อนละอุอยู่ครับอันนี้เดิน 100% เลยนะครับ การ์ดจอเดิน 100% มีครีบระบายความร้อนอย่างดีของทัฟ ตัวนี้ นะครับลองแตะดูโอ้ร้อนเลย